การจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ เรื่องแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับการคืนหลักประกันสัญญา ตามหนังสือคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐว327 ลงวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 ได้กำหนดแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับการคืนหลักประกันสัญญาดังนี้ค่ะ 1. ให้หน่วยงานของรัฐดำเนินการตรวจสอบความชำรุดบกพร่องก่อนสิ้นสุดระยะเวลาของการรับประกันความชำรุดบกพร่องตามหนังสือว117 ลงวันที่ 12 มีนาคม 2562 2. เมื่อสิ้นสุดระยะเวลารับประกันความชำรุดบกพร่องตามสัญญา โดยสามารถติดต่อคู่สัญญาได้ให้หน่วยงานของรัฐดำเนินการตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพุทธศักราช 2560 ข้อ 170 วรรค 1 วงเล็บ 2 โดยคืนหลักประกันสัญญาให้แก่คู่สัญญาหรือผู้ค้ำประกันโดยเร็วและอย่างช้าต้องไม่เกิน 15 วันนับถัดจากวันที่คู่สัญญาพ้นจากข้อผูกพันตามสัญญาแล้ว 3. กรณีที่หน่วยงานของรัฐได้ติดตามให้คู่สัญญามารับหลักประกันสัญญาคืนภายในกำหนดแล้ว แต่คู่สัญญาไม่ติดต่อขอรับคืนส่งผลให้ไม่สามารถคืนหลักประกันสัญญาให้แก่คู่สัญญาหรือผู้ค้ำประกันได้ตามระเบียบข้อ 170 วรรค 1 วงเล็บ 2 ให้หน่วยงานของรัฐพิจารณาดำเนินการตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 331 ประกอบมาตรา 333 4. กรณีที่หน่วยงานของรัฐไม่สามารถติดต่อคู่สัญญาได้หรือได้ดำเนินการตรวจสอบและติดตามข้อมูลสถานภาพของคู่สัญญาแล้ว ปรากฏว่าคู่สัญญาไม่มีรายชื่อหรืออยู่ในสถานะร้างทำให้ไม่สามารถคืนหลักประกันสัญญาให้กับคู่สัญญา และสำนักงานวางทรัพย์ไม่อาจรับการวางทรัพย์ได้เนื่องจากไม่สามารถบอกกล่าวแจ้งการวางทรัพย์ให้เจ้าหนี้ทราบ อันจะเป็นผลให้การวางทรัพย์สมบูรณ์ตามกฎหมายได้ กรณีนี้หลักประสัญญาดังกล่าวถือเป็นเงินที่หน่วยงานของรัฐได้รับไว้ตามสัญญา และต้องนำส่งคลังเป็นรายได้แผ่นดินตามในมาตรา 34 วรรค 1 แห่งพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐพุทธศักราช 2561 หรือกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องกับการนำส่งเงินเป็นรายได้ของหน่วยงานของรัฐนั้น ทั้งนี้หากมีเหตุที่จะต้องคืนให้แก่ผู้มีสิทธิ์ในภายหลังหน่วยงานของรัฐจะต้องขอทำความตกลงกับกระทรวงการคลังเพื่อขอถอนคืนเงินรายรับ หลักประกันสัญญา เพื่อจ่ายให้แก่ผู้มีสิทธิ์รับเงินตามข้อบังคับกระทรวงการคลังว่าด้วยการหักรายรับจ่ายขาดและการถอนคืนเงินรายรับพุทธศักราช 2550 หรือระเบียบข้อบังคับหรือแนวทางปฏิบัติที่เกี่ยวข้องของหน่วยงานของรัฐนั้นต่อไป หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถติดต่อเราได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดพะเยาขอบคุณค่ะ